ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงเจาะลึกข้อมูลดุเดือดก็จะมาทำการงัดแงะแกะเก่าข้อมูลกันอย่างดุเดือดนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการเจาะลึกข้อมูลเรื่องจันทรานำพาสู่ต่างโลกกับหัวข้อที่มีชื่อว่าประวัติข้อมูลของโทโมเอะภรรเมียมือขวาของมาโคโตะก็เรียกได้ว่าตัวละครที่มีชื่อว่าโทโมเอะเป็นตัวละครที่มีความสำคัญอย่างมากของการ์ตูนเรื่องนี้เพราะถ้าเกิดมาโคโตะไม่มีโทโมเอะคอยช่วย support ในด้านต่างๆการดำเนินเรื่องมันจะเต็มไปด้วยความลำบากยากเข็ญมากกว่านี้อีกหลายเท่าแถมโทโมเอะก็จะเป็นคนที่คอยสร้างเสียงหัวเราะด้วยการปล่อยมุกมาให้มาโคโตะตบอีกด้วยดังนั้นการที่พวกเราทุกคนต้องมาทำความรู้จักกับตัวละครที่แสนจะสำคัญตัวนี้เอาไว้จึงน่าจะเป็นเรื่องที่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งและมันก็แน่นอนว่าถึงคลิปนี้จะเป็นคลิปข้อมูลมันก็มีการหยิบยกเนื้อหาต่างๆจากในมังงะมาพูดคุยกันอยู่แล้วล่ะครับดังนั้นถ้าผู้ชมท่านไหนยังอ่านมังงะไม่ถึงตอนล่าสุดผมแนะนำให้หาอ่านกันมาซะก่อนก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยผมมองว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะต้องได้รับความมึนงงกับการดำเนินเนื้อหาของในคลิปนี้อย่างแน่นอนแถมยังจะเสียอรรถรสพลหิมพานต์ในการรับชมอีกต่างหากแต่ถ้าเกิด no สน no care กะละแมแปะก๊วยก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าไป คือก็อย่างที่ท่านผู้ชมทราบกันดีนั่นแหละครับว่าแรกเริ่มเดิมทีโทโมเอะเธอไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นหนึ่งในมังกรชั้นสูงที่มีนามว่าชินมังกรผู้ได้รับสมญานามว่าไร้เทียมทานตอนเริ่มเรื่องมีเลเวลสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ กันเลยทีเดียวส่วนชื่อโทโมเอะนั้นมาโคโตะก็เป็นคนที่ตั้งให้โดยที่ตั้งตามชื่อของซามูไรหญิงผู้มีชื่อเสียงโด่งดังผู้มีนามว่าโทโมเอะโกเซนและท่านผู้ชมก็อาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วก่อนที่จะได้มาเป็นชื่อโทโมเอะมาโคโตะก็คิดชื่อต่างๆมาเสนอกับโทโมเอะไปก่อนแล้วแต่โทโมเอะก็ไม่เอาซึ่งถ้าถามว่าทำไมโทโมเอะถึงไม่ยอมรับชื่อเหล่านั้นมันก็เป็นเพราะว่าโทโมเอะนั้นน่ะไม่ชอบชื่อเหล่านั้นครับหาว่าชื่อไม่เหมาะบ้างอะไรบ้างแบ๊ะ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 ส่วนที่โทโมเอะยอมรับชื่อโทโมเอะก็เป็นเพราะว่าชื่อนี้มันเกี่ยวข้องกับซามูไรนี่แหละครับทีนี้เรามาดูที่ลักษณะภายนอกตอนที่โทโมเอะเป็นมังกรกับเป็นมนุษย์กันบ้างดีกว่าว่าอาการมันเป็นยังไงซึ่งในร่างที่เป็นมังกรก็จะเป็นมังกรที่อยู่ในตำนานแถบตะวันออกของโลกของพวกเราหรือก็คือรูปร่างจะเหมือนกับมังกรของประเทศจีนนะครับโดยที่โทโมเอะนั้นจะเป็นมังกรตัวสีฟ้ามีลำตัวยาวคดเคี้ยวเลี้ยวลดก็ไม่คดไม่ดั่งใจเธอมีดวงตาสีแดงสองดวงลักษณะของดวงตาก็จะเหมือนกับดวงตาของสัตว์เลื้อยคลานมีเท้าสี่เท้าที่แต่ละเท้าก็จะมีนิ้วสี่นิ้วมีขนยาวสลวยสวยเก๋คล้ายๆกับหมอกอยู่บริเวณคอมีหนวดยาวๆสองเส้นมีเขาสองเขาที่คล้ายๆกับเขาของกวางส่วนในตอนที่เป็นร่างมนุษย์ก็จะอยู่ในร่างของหญิงสาวรูปงามหน้าตาสะสวยหุ่นดีดวงตาสีแดงผมสีฟ้าถึงแม้จะไม่รู้ขนาดสัดส่วนแต่ผมบอกได้เลยว่าผมชอบแบบนี้เพราะทุกๆอย่างดูพอดี ดูลงตัวเป็นอย่างมาก แบบว่าน่ารักอะส่วนนิสัยใจคอของโทโมเอะนั้น ก็ถือได้ว่าเป็นคนที่เข้าข้างเข้ากับคนง่าย ก็เลยทำให้สนิทกับคนอื่นๆได้ง่ายมาก ขนาดคนขายประกันหรือเซลแมนที่ว่าเป็น pro player เมื่อต้องมาเจอกับโทโมเอะยังต้องเลี้ยวหลบหลบคลองอะครับ เพราะถ้าเกิดท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆ ก็จะรู้ว่าที่ผมพูดนั้นมันเป็นความจริง และโทโมเอะก็ยังชอบหาความท้าทายใหม่ๆ หรือหาความรู้ใหม่ๆเสมอๆ ก็เลยเป็นผลให้ในตอนที่ได้เห็นความทรงจำของ Makoto โทโมเอะจึงตื่นเต้นขึ้นมาเป็นอันมาก เนื่องจากตลอดเวลาอันยาวนานที่เธอมีชีวิตอยู่มานั้น เธอไม่เคยเห็นสิ่งใดๆ ที่เหมือนกับในความทรงจำของ Makoto มาก่อนเลย ประมาณว่าสิ่งที่อยู่ในความทรงจำของ Makoto เป็นสิ่งใหม่ที่มีความน่าสนใจและน่าค้นหาเป็นอย่างมาก ก็เลยเป็นผลให้โทโมเอะมีความสนใจในเรื่องวัฒนธรรมต่างๆ ในยุคเอโดะของประเทศญี่ปุ่นแบบจัดๆ ถึงแม้ว่านั่นจะเป็นเพียงแค่หนังย้อนยุคที่อยู่ในความทรงจำของ Makoto ก็เถอะนะ แต่ก็ถือได้ว่าสิ่งนี้ทำให้โทโมเอะอินได้แบบสุดๆเลย โดยเฉพาะไอ้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับซามูไรนี่ น่าจะซึมลึกไปยังเซลล์ทุกเซลล์ของร่างกายแล้ว และถึงแม้นิสัยของโทโมเอะมันจะดูน่ารักเอามากๆก็ตาม แต่เธอก็แอบมีนิสัยเสียอยู่นิดนึงอยู่เหมือนกัน คือถ้าเกิดไม่ได้มีอะไรให้เธอสนใจ หรือเธอสนใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป เธอจะกลายเป็นคนที่ขี้เกียจแบบวัวตายควายล้มกันเลยทีเดียว อย่างในตอนที่ยังไม่ได้เจอกับ Makoto โทโมเอะก็รู้สึกเบื่อไอ้โลกใบนี้แบบสุดๆ เธอก็เลยเอาแต่จำศีลหรือนอนท่าเดียว ไม่ได้สนใจโลกที่เธออยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง ขนาดเรื่องที่มีประเทศประเทศหนึ่งถูกเผ่าปีศาจยึดครองไปแล้ว เธอก็ยังไม่รู้เลย และหลังจากที่โทโมเอะได้พบกับ Makoto เธอก็มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องซามูไรมากจนเกินเหตุทำให้โทโมเอะหมกมุ่นอยู่กับการดูละครย้อนยุคจนเกินงาม คือมันติดหนักขนาดที่ว่าสร้างเครื่องฉายกับทำเทปผีซีดีเถื่อนออกมากันเลยทีเดียวช่างเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในเรื่องที่ตัวเองสนใจซะจริง นับถือ นับถือ แถมพอโทโมเอะออกมาท่องเที่ยวที่โลกภายนอก ก็มักจะเป็นหัวหอกที่คอยสร้างความปวดกระบาลให้กับ Makoto อยู่บ่อยๆ เพราะเวลาที่โทโมเอะลงมือทำอะไรบางอย่าง เธอไม่ค่อยจะระมัดระวังว่าคนอื่นจะมองกันยังไง อย่างไอตอนที่วัดเลเวลเนี่ยชัดเจนเลยครับ คือโทโมเอะน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วล่ะครับว่าตัวเธอนั้นน่ะต้องเป็นคนที่มีเลเวลสูงมากๆแน่ๆ แต่เธอก็ไม่ได้มีการปรึกษากับ Makoto เลย ว่าถ้าเกิดเลเวลที่วัดได้มาสูงมากๆจะทำยังไง แต่เธอกลับเข้าไปวัดเลเวลแบบดื้อๆซะงั้นจนทำให้ตัวเธอรวมถึงพวก Makoto ตกไปเป้าสายตาของคนภายในเมืองไปพักใหญ่ อารมณ์ประมาณว่ายังขาดสามัญสำนึกของการเป็นคนอยู่นิดนึงอะไรอย่างนี้ ทีนี้เรามาดู skill ต่างๆของโทโมเอะกันบ้างดีกว่า ว่าอาการมันเป็นยังไง คือเท่าที่ผมเห็นในขณะนี้ skill ต่างๆของโทโมเอะน่าจะยังเปิดเผยออกมาไม่ครบ เนื่องจากเธอไม่ค่อยจะได้ใช้พลังจริงๆ สู้สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่อาจจะใช้คาตานะไล่ฟาดศัตรู อารมณ์ประมาณว่าทำตามพวกซามูไรในหนังย้อนยุค ที่เคยเห็นจากในความทรงจำของ Makoto อะครับ มันก็เลยทำให้แทบจะไม่รู้ความสามารถจริงๆของโทโมเอะเลย ว่าเธอมี skill เด็ดๆอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง ซึ่งในตอนนี้ณปัจจุบันนี้ skill ต่างๆที่มีการใช้ออกมาก็จะมีดังนี้ skill ที่ หนึ่ง ความทรงจำแห่งภาพลวงตา ก็จะเป็น skill ที่จะสร้าง barrier ขึ้นมาครอบตัวเป้าหมายเอาไว้ จากนั้นก็จะสร้างหมอกที่มีภาพลวงตาขึ้นมา เพื่อทำให้เป้าหมายเห็นในความทรงจำที่เป้าหมายอยากจะเห็น หรือก็คือจะเป็น skill ที่จะทำให้เป้าหมาย ติดอยู่ในวังวนอันแสนสุขที่ปราศจากอุปสรรคใดๆ จนไม่สามารถออกมาได้ เพราะขอแค่ตัวเป้าหมายต้องการ ทุกๆอย่างก็จะเป็นไปตามใจนึก จึงพูดได้อย่างเต็มปากเลยครับว่า skill นี้เป็น skill ที่ค่อนข้างหาทางแก้ได้ยากโคตรๆถ้าเกิดโดน skill นี้ครอบเข้าไปแล้วอะนะ ก็แบบถึงแม้จะรู้สึกตัวขึ้นมาได้ ว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตา แต่จะกล้าละทิ้งชีวิตอันแสนสุขสมบูรณ์แบบแบบนั้นไม่ได้จริงๆนะหรือตรงจุดนี้ก็มีแค่ตัวเป้าหมายนั่นแหละครับที่จะให้คำตอบได้และถ้าสมมุติว่าเป้าหมายหลุดออกมาจากภาพลวงตาแสนสุขแบบนั้นได้จริงๆก็ต้องมานั่งทำลาย barrier ที่ครอบตัวเอาไว้อีกอยู่ดีซึ่งถ้าเกิดทำลาย barrier ไม่ได้ขึ้นมาสิ่งที่เป้าหมายทำได้ก็มีแค่ยอมดูภาพลวงตาแบบนั้นต่อไปก็เท่านั้นดังนั้นถ้าเกิดพลังกับความสามารถต่างๆไม่ได้มากกว่าโทโมเอะแบบเยอะจัดๆยังไงยังไงก็ไม่สามารถหลุดออกมาจาก skill นี้ได้อย่างแน่นอน skill ที่สองอะโซระก็จะเป็น skill มิติแบบพิเศษใส่ไข่เพิ่มห้าบาทของโทโมเอะคือจะเป็นมิติที่แยกออกจากโลกที่เป็นต่างโลกโดยสิ้นเชิงในตอนที่ยังไม่ได้ทำสัญญากับ Makoto อสุระก็เป็นแค่มิติที่ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยโทโมเอะจึงใช้ประโยชน์จากอสุระได้แค่จับศัตรูเอามาขังไว้ที่นี่แล้วรอให้ตายไปเองอะไรงี้ประมาณว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาใช้ประโยชน์จาก skill นี้ได้น้อยสุดๆแต่หลังจากที่ทำสัญญากับ Makoto ไปอสุระก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากคือการเป็นดินแดนอุดมสมบูรณ์แถมยังกว้างใหญ่ไพศาลจนยากที่จะประเมินว่ามันใหญ่ขนาดไหนและยิ่ง Makoto ทำสัญญากับคนอื่นๆมากขึ้นหรือ Makoto มีพลังเวทเพิ่มมากขึ้นอาณาเขตของอโซระก็จะมีการขยายกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆก็เลยเป็นผลให้มีการค้นพบสิ่งใหม่ๆมากขึ้นตามไปด้วยเช่นกันด้วยเหตุนี้จึงทำให้โทโมเอะมีไอเดียแบบ หนึ่งพัน ไอ คิว ที่จะใช้ประโยชน์จากอโซระได้แบบเยอะจัดๆมันก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจว่าในอนาคตโทโมเอะจะวางแผนเกี่ยวกับอโซระไว้ยังไงช่างน่าตื่นตาตื่นใจซะจริงๆ skill ที่สามอ่านใจก็จะเป็น skill ที่มีความสามารถตรงตามชื่อนั่นแหละครับคือถ้าเกิดใช้ skill นี้โทโมเอะจะสามารถอ่านใจและดูความทรงจำของเป้าหมายได้อย่างทะลุปลุโปร่งแบบไม่มีอะไรมาขวางกั้นขอแค่เพ่งสมาธิไปที่คนที่เป็นเป้าหมายสักนิดก็สามารถแหกกระบาลส่องความทรงจำกับอ่านใจของคนคนนั้นได้แล้วมันก็เลยทำให้เวลาที่โทโมเอะไปคุยกับใครคนคนนั้นก็จะโดนโทโมเอะอ่านทางออกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการพูดโกหกการพูดไม่หมดการพูดบิดเบือนความต้องการของผู้พูดเจตนาที่แท้จริงของผู้พูดหรือก็คือถ้าโทโมเอะไปทำอะไรเกี่ยวกับการเจรจาเธอก็แทบจะชนะการเจรจานั้นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนื่องจากโทโมเอะสามารถใช้ skill นี้กุมจุดอ่อนหาจุดจี้บี้ความต้องการของผู้เจรจาออกมาได้อย่างหมดเปลือกนั่นเองและถ้าเกิดให้โทโมเอะสวมวิญญาณเป็นยอดนักสืบจิ๋วโคนันออกตามสืบเรื่องราวต่างๆหรือให้ออกไปทำการรวบรวมข้อมูลมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆสำหรับโทโมเอะเช่นกันเพราะต่อให้คนที่โทโมเอะไปถามจะพูดโกหกหรือพูดบิดเบือนโทโมเอะก็จะสามารถใช้ skill นี้แหกกะโหลกส่องกระบาลจนล่วงรู้ความจริงได้อยู่ดีแม่ช่างเป็น skill ที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นแบบ so much very much skill ที่สี่ ควบคุมพื้นที่ก็จะเป็น skill ที่จะสร้างหมอกขึ้นมาเพื่อทำให้เกิดภาพลวงตาขึ้นอารมณ์ประมาณว่าเป็นการบิดเบือนมิติโดยรอบให้แตกต่างไปจากปกติจะได้สามารถหลอกสายตาของคนอื่นได้เช่นใช้ในการพรางตัวคนอื่นๆจะได้มองไม่เห็นอะไรงี้แต่มันก็ค่อนข้างน่าเสียดายที่โทโมเอะแทบจะไม่ได้ใช้ความสามารถของ skill นี้เลยเพราะจริงๆแล้ว skill นี้ถ้าเอามาใช้ประโยชน์แบบหลากหลายมันต้องโคตรเกรียนมากแน่ๆ skill ที่ห้าประตู อโซระก็จะเป็น skill ที่ทำให้สามารถผ่านเข้าออกอโซระได้นั่นเอง skill ที่ หก บันทึกความทรงจำก็จะเป็น skill ที่ทำให้โทโมเอะบันทึกความทรงจำของ Makoto ที่อยู่ในหัวกระบาลของเธอเอาไว้ในแผ่นคริสตัลได้หรือจะบอกว่าโทโมเอะทำเทปผีซีดีเถื่อนจากความทรงจำของ Makoto ก็คงจะไม่ผิดนักซึ่งเอาจริงๆแล้วด้วยผลของ skill นี้โทโมเอะจะบันทึกความทรงจำของใครลงไปในแผ่นคริสตัลก็ได้แต่ที่เธอเลือกบันทึกเฉพาะความทรงจำของ Makoto เอาไว้เพราะมันมีเหตุผลสองข้อด้วยกันข้อที่หนึ่งเธออยากดูหนังย้อนยุคที่อยู่ในความทรงจำของ Makoto ได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องไปรบกวน Makoto บ่อยๆข้อที่สองความทรงจำของ Makoto เป็นประโยชน์อย่างมากในการพัฒนาอโซระเพราะเมื่อความทรงจำของ Makoto ที่อยู่ในยุคที่เทคโนโลยีล้ำหน้าไปมากถูกเผยแพร่ออกไปให้ทุกคนในอโซระได้เห็นการพัฒนาในด้านต่างๆมันก็จะรวดเร็วตามไปด้วยก็แบบได้เห็นภาพว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงมีลักษณะเป็นแบบไหนวิธีการทำเป็นอย่างไรมันก็ง่ายกว่าการที่ได้รับรู้จากการฟังเพียงอย่างเดียวใช่ไหมล่ะครับและพอเรื่องมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมบอกได้คำเดียวเลยครับว่าเดี๋ยวอโซระได้กลายเป็นเมืองเอโดะซีซั่นสองด้วยฝีมือของโทโมเอะเป็นแน่แท้ทีนี้เรามาดูไอเทมต่างๆของโทโมเอะกันบ้างดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างเริ่มต้นที่ไอเทมชิ้นที่หนึ่งชิราฟูจิก็จะเป็นคาตานะเล่มสั้นดาบเล่มนี้ถูกสร้างโดยเผ่าคนแคระส่วนความสามารถของดาบเล่มนี้ก็บอกได้คำเดียวเลยครับว่าเป็นดาบที่มีความสามารถอันแสนโหดร้ายอยู่ด้วยเพราะขอแค่ชักดาบออกมาจากฝักบริเวณโดยรอบก็จะเต็มไปด้วยความหนาวเย็นแถมยังทำให้อุณหภูมิลดต่ำลงเรื่อยๆอีกด้วยและก็ด้วยผลของความสามารถนี้ทำให้ประสิทธิภาพในการแช่แข็งมีเพิ่มขึ้นมาเป็นอันมากหรือจะบอกว่าดาบเล่มนี้เป็นดาบที่ควบคุมความสามารถได้ยากมากๆก็คงจะไม่ผิดนักเนื่องจากสามารถสร้างความเสียหายได้ในทันทีเมื่อถูกชักออกมาจากฝักดังนั้นจุดสำคัญของดาบเล่มนี้จึงมีอยู่สองอย่างด้วยกันอย่างที่หนึ่งฝักของดาบคือฝักของดาบเล่มนี้ต้องเป็นฝักดาบที่มีคุณภาพสูงมากกว่าฝักดาบทั่วไปแบบเยอะจัดๆจะได้สามารถกักเก็บความสามารถอันแสนร้ายกาจของดาบเล่มนี้เอาไว้ได้อย่างที่สองผู้ใช้ดาบคือดาบเล่มนี้ต้องเป็นคนที่รู้ใจมันจริงๆหรือต้องเป็นคนที่มีความสามารถในการควบคุมมันจริงๆเท่านั้นถึงจะสามารถใช้ได้เพราะถ้าเกิดให้คนที่ไม่รู้หมีรู้แดดอะไรเลยเอาดาบเล่มนี้ไปใช้ความบรรลัยได้เกิดตามมาอย่างแน่นอนไอเทมชิ้นที่สองยาเอะคุโรริวก็จะเป็นคาตานะเล่มยาวที่เหล่าคนจริงโคตรซามูไรชอบใช้กันดาบเล่มนี้ถูกสร้างโดยเผ่าคนแคระส่วนวัตถุดิบที่นำมาทำดาบเล่มนี้ก็คือต้นไม้ลึกลับที่เติบโตอยู่บนภูเขาไฟอันร้อนระอุความแข็งแรงทนทานของไม้ที่ได้มาจากต้นไม้ต้นนี้ก็เลยมีมากกว่าเหล็กกล้าเสียอีกแถมยังทนทานความร้อนขนาดที่ว่าไฟเนี่ยก็ไม่สามารถทำลายมันได้อีกด้วยหรือก็คือดาบเล่มนี้จะเป็นดาบธาตุไฟที่เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับดาบชิราฟูจินั่นเองและนอกจากนี้ดาบเล่มนี้ก็ยังมีความสามารถที่โคตรจะครี่โกงอยู่ด้วยโดยที่ความสามารถนี้จะถูกเรียกว่า Marking ซึ่งพอเรียกใช้ความสามารถนี้ขึ้นมาแล้วจะทำให้ดาบเล่มนี้โจมตีไปยังเป้าหมายที่อยู่ไกลขนาดไหนก็ได้อารมณ์ประมาณว่าไม่ว่าจะหนีไปสุดล่าฟ้าเขียวดาบเล่มนี้ก็จะส่งความเจ็บปวดไปถึงหัวกระบาลของคุณได้อยู่ดีแต่ทว่าความสามารถแบบนี้มันก็มีข้อเสียอยู่เช่นกันเพราะถ้ายิ่งฟันออกไปในระยะทางที่ไกลมากเท่าไหร่ก็ต้องโดนดาบเล่มนี้ แดสพลังเวทไปมากเท่านั้น หรือก็คือถ้าไม่คอวยอหรือคิดวิเคราะห์แยกแยะถึงการใช้ความสามารถของดาบเล่มนี้ให้ดีๆ พลังเวทจะหมดไม่รู้ตัวเอานะจ๊ะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมของโทโมเอะทีนี้เรามาดูงานอดิเรกของเธอกันบ้างดีกว่า ว่ายามว่างหรือยามที่อู้งานเธอทำอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งดูหนังย้อนยุค อย่างที่สองศึกษาเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นในยุคโบราณ อย่างที่สามเป็นนักสะสมความทรงจำเฉพาะของมาโคโตะ อย่างที่สี่อ่านหนังสือทุกประเภท อย่างที่ห้าแช่น้ำพุร้อน อย่างที่หกดูละครทั่วไป และอย่างที่เจ็ดสวมบทบาทเป็นซามูไร แม่ก็เรียกได้ว่างานอดิเรกแต่ละอย่างของเธอนี่ แสดงความเป็นตัวตนของเธอออกมาได้อย่างมากมายซะเหลือเกินนะครับ ว่าโทโมเอะเป็นคนยังไง ชอบทำอะไร แบบน่าจะซึมลึกเข้าไปยังเซลล์ทุกเซลล์ของร่างกายแล้วมั้งเนี่ยไอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับซามูไรคงเลี่ยงไม่ได้จริงๆแล้วสินะเอโดะซีซั่นสองน่ะก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในคลิปนี้ ได้รู้จักตัวละครที่มีชื่อว่าโทโมเอะกันเพิ่มขึ้นมาบ้างหรือเปล่า ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูอนิเมะเรื่องนี้กันนะครับ และผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ภาพบางภาพมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาในคลิปเลย เนื่องจากผมหาภาพที่ตรงกับสิ่งที่อธิบายไม่ได้จริงๆ หรือถ้าเกิดในคลิปนี้มีการให้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไป หรือมีข้อมูลตรงไหนคลาดเคลื่อนไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะเวลาทำการรวบรวมข้อมูลมา บางทีมันก็มีอาการหลอนๆโผล่ออกมาบ้าง มันก็เลยอาจจะมีข้อผิดพลาดไปบ้างอะไรบ้าง แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับ เวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ย มันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลย นอกจากนี้เผื่อช่องติดปีกบินไปจะได้สามารถหาเจอได้ไม่ยากอีกด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจายกระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย